17 พฤษภาคมเนี่ยนะฮะก็ผ่านมา 2 เดือนแล้วหลังจากที่เครื่องบินของสายการบิน China Eastern Airlines นะฮะตกในภูเขานะฮะ เสียชีวิตยกลำกันเลยทีเดียว โดยตอนนี้นะสหรัฐได้วิเคราะห์กล่องดำนะพบว่าใครบางคนในห้องนักบินเนี่ยอาจจะจงใจนำเครื่องบินดิ่งพสุธา หลายคนอาจจะยังจำกันได้อยู่นะฮะเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุโศกนาฏกรรม เครื่องบิน Boeing 737-800 ของสายการบิน China Eastern Airlines เที่ยวบินที่ MU 5735 ตกบนภูเขาทางตอนใต้ของจีน ขณะที่เดินทางจากเมืองคุนหมิงไปยังเมืองกวางโจว จนเป็นเหตุให้ 132 ชีวิตบนเครื่องบินนั้นเสียชีวิตทั้งหมด จากข้อมูลของ Flight Radar 24 เนี่ยนะฮะเครื่องบินเนี่ยกำลังแล่นในที่ระดับความสูง 29,100 ฟุต หรือก็คือประมาณ 9,000 เมตร แต่หลังจากนั้น 2 นาที 15 วินาที ก็ร่วงลงมาอยู่ที่ 9,075 ฟุต ซึ่งก็คาดว่าเป็นการตกในลักษณะที่เอาหัวดิ่งลงมานั่นเอง มันถึงตกด้วยความเร็วขนาดนี้ภายในระยะเวลาอันสั้น โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะสามารถจะเก็บกู้กล่องดำของเครื่องบินลำดังกล่าวมาได้ แล้วก็นำไปตรวจสอบหาสาเหตุการตก ล่าสุดก็ผ่านไปเกือบ 2 เดือนหลังจากเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ของสหรัฐนะฮะก็ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นจากกล่องดำ แล้วก็พบว่ามีใครบางคนในห้องนักบินจงใจนำเครื่องบินดิ่งพสุธา แหล่งข่าวที่ก็ไม่ประสงค์ที่จะเปิดเผยชื่อได้บอกนะฮะว่าข้อมูลจากกล่องดำที่กู้คืนได้ บ่งชี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีการ input ก็คือการป้อนข้อมูลเข้าไปคำสั่งเข้าไปนะฮะไปยังส่วนควบคุมทำให้เครื่องบินเนี่ยทิ้งดิ่งลงมา แหล่งข่าวนี้ยังเสริมด้วยนะฮะว่าเครื่องบินเนี่ยทำตามที่คนในห้องนักบินนั้นบอกให้ทำด้วย ก็เลยเป็นการดิ่งลงมานั่นเองนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังกล่าวด้วยว่าเจ้าหน้าที่จีนซึ่งก็เป็นผู้นำการสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้ระบุพบปัญหาทางกลไก หรือการควบคุมการบินใดๆ ซึ่งก็การที่ออกมาระบุแบบนี้ก็เป็นการสนับสนุนการประเมินของเจ้าหน้าที่สหรัฐเลยนั่นเองว่า เครื่องบินเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหา มันก็ไปสอดคล้องกับที่สหรัฐรายงานว่ามันเป็นบางคนเนี่ยจงใจทำให้มันทิ้งดิ่งก็เพราะเครื่องบินไม่มีปัญหาดังนั้นแล้วก็เหลือแค่ทางเดียวก็คือมีคนทำให้มันดิ่งนั่นเอง ข้อมูลที่รวบรวมได้จนถึงขณะนี้ในการสอบสวนโศกนาฏกรรม China Eastern Airlines นะฮะทำให้เจ้าหน้าที่สหรัฐตั้งสมมติฐานว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นการกระทำของนักบิน หรืออาจจะมีคนอื่นบนเครื่องบินบุกเข้าไปในห้องของนักบิน แล้วก็จงใจทำให้เกิดอุบัติเหตุก็เป็นไปได้ ด้านของสายการบิน China Eastern Airlines นะระบุว่าไม่มีหลักฐานใดที่สามารถระบุได้ว่ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับเครื่องบินลำดังกล่าวที่เกิดเหตุหรือไม่ แต่ก็ย้ำนะว่าสุขภาพของตัวนักบินรวมไปถึงชีวิตครอบครัวของเขาก็ไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังเสริมด้วยนะว่าสถานะทางการเงินของพวกเขานั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน ก็คงจะไม่เครียดจนฆ่าตัวตายแน่นอน นอกจากรายงานของสหรัฐแล้วนะฮะรายงานเบื้องต้นของทางฝั่งรัฐบาลจีนที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 20 เมษายนนะฮะก็ระบุว่า ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการกู้คืนข้อมูลและก็การวิเคราะห์ข้อมูลจากกล่องดำสายการบินได้กล่าวนะฮะว่าการคาดเดาใดๆอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยอาจจะไปขัดขวางการสอบสวนอุบัติเหตุแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมการขนส่งทางอากาศทั่วโลก ด้านสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนซึ่งก็เป็นหน่วยงานกำกับดูแลความปลอดภัยทางอากาศของจีนเนี่ยนะฮะไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีใดๆนะฮะกับการวิเคราะห์ข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่สหรัฐแล้วก็กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะฮะว่าทีมสอบสวนยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนสาเหตุกันอยู่ เมื่อถามถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุมีผู้บุกรุกเข้าไปที่ห้องนักบินนะฮะทาง China Eastern Airlines นะฮะได้กล่าวว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่าไม่มีการส่งรหัสหรือสัญญาณฉุกเฉินมาจากเครื่องบินก่อนเกิดเหตุ หน่วยงานสอบสวนอุบัติเหตุของจีนได้ระบุว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ1ปีหรืออาจจะนานกว่านั้นด้วยนะฮะในการสรุปหาสาเหตุของการตกได้อย่างเป็นทางการ นี่ก็คือประเด็นเรื่องของ China Eastern Airlines นะฮะเที่ยวบินมรณะดับยกลำ ที่ก็มีการทิ้งดิ่งลงมานะฮะซึ่งจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็สามารถจะประติดประต่อไปได้ว่า ความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือนักบินตั้งใจที่จะทำเองเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า ทาง China Eastern Airlines นะฮะก็บอกว่าถ้าหากว่ามีคนบุกเข้ามาจริงๆเนี่ยทางนักบินก็คงจะส่งสัญญาณฉุกเฉินมาแล้วแต่มันไม่มี แต่ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะว่าอาจจะถูกขู่ตั้งแต่แรกก็เลยไม่กล้าส่งอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วนะเราจะฟันธงว่าเป็นนักบินทำเองเนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ รวมไปถึงว่าเราจะฟันธงว่า ไม่มีคนมาบุกเลยก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันแต่จากข้อมูลที่เป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือการที่นักบินเนี่ยทำตัวเองนั่นเอง หรือนะฮะอาจจะมีการกดข้อมูลผิดหรือเปล่าหรืออย่างไรนะฮะทำให้เครื่องบินตก อาจจะมีการป้อนคำสั่งเข้าไปแต่กดผิดปุ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอการสรุปผลอย่างเป็นทางการก็อย่างที่ทางการจีนบอกนะฮะก็ประมาณอาจจะใช้เวลานานถึง1ปีกันเลยทีเดียวนะโหติดตามข่าวนี้กันอีกยาวนานแน่นอนนะฮะ นี่ก็คือเรื่องของเหตุเครื่องบินตกนะฮะมาอัปเดตกันนะฮะตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะจบได้เร็วกว่านี้แต่สุดท้ายนะฮะก็ดูเหมือนว่าน่าจะอีกนานพอสมควรเลยนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะฮะเรียกว่า ปิดท้ายกันหน่อยนะฮะมีแต่ข่าวเครียดๆกันละตลอดทั้งรายการกันเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าจะ